สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการลงรายละเอียด เพิ่มรายละเอียดอีกเข้ามาอีกให้ละเอียด เราจะมองเห็นอะไรอะอะไรมั่งอะ เราก็มาดูกันเป็นรูปจริง อันนี้เป็นรูปจริงเพื่อนพวกเราส่งมา ผมก็ไปถ่ายมา ถ่ายมาสองชุด สองรูปอะไรเงี้ยชุดที่14กับ14แล้วก็15ถ่ายเพิ่มเติมมาดูรายละเอียด ก็ได้รูปที่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเพื่อนพวกเราส่งมาก็จะมีชุดนี้เนาะ ก็ชัดเจนอยู่ระดับหนึ่ง เพิ่มรายละเอียด แล้วก็มีรูปของ เว็บไซต์กองสลาก เพิ่งเปิดให้ได้ดูเพิ่งอัปโหลดให้ เพิ่งอัปโหลดให้รูปประมาณนี้ อันนี้รูป original นะรูปจากเว็บไซต์เขา เดี๋ยวนะ นี่ อันนี้ประมาณนี้ ก็ก๊อปปี้ได้มา2รูป ดูไม่ค่อยต่างจากภาพจริงเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นรายละเอียด เหมือนรูปจริงเนาะ แต่ว่าก็เห็น เท่าที่เราเห็นนั่นแหละ ก็มาสังเกตตาม step เนาะ อะไรก่อนอะไรที่เหมือนใช่ไหม เหมือนคล้าย แล้วก็มีแอบแฝง ตัวเลขแอบแฝง แล้วก็มีอะไรอีกมีจำนวน หลักการง่ายๆดูด้วยที่เราเห็นด้วยตามีอะไรบ้างอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้เอาที่เห็นด้วยตาก่อน ยังไม่ต้องแปลไปลงลึกไปต้องไปหาข้อมูลอะไรที่มันนอกเหนือจาก ที่เขาให้มาในปกสลากเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เลขล็อกไม่มีอยู่จริงประมาณนี้เราก็จะเตือนกันเอามาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆทีนี้ คลิปแรก คลิปแรกเมื่อประมาณ3วันที่แล้ว ประมาณ3วันที่แล้วก็ ชี้ไปที่แค่เห็นมีศูนย์เนาะก็มีศูนย์พวกเราเห็นก็ศูนย์อยู่แล้วใครเห็นก็ว่าศูนย์ ใครเห็นก็ว่าศูนย์มีกลมๆนะมีกลมๆอยู่หลากหลายมากมีศูนย์แล้วก็มีพูดถึงอะไร มีจำนวนเหมือน5ใช่ไหม มีจำนวนที่แบบยังดูเหมือน5แล้วก็มี8 8แล้วก็มองตรงนี้ก็เห็น8อยู่แล้วลักษณะเหมือน8อยู่แล้วเนาะ ใครมองก็เหมือน8มันจะหลอกตาหน่อยนึงแล้วให้เรามองไปอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็น8เป็น8นะ088 880อะไรเงี้ยพูดไป ในคลิปแรก ก็คงเดิมเราพูดไปตรงนั้นก็เหมือนเดิมทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมขึ้นอีก เรามาดูเพิ่มเติมขึ้นอีก ผลิตภัณฑ์มัน มี3อย่างเนาะมีผ้าใช่ไหมผ้าทอ อันนี้เป็นขนม กินเล่นทานเล่นขบเคี้ยวเป็นข้าวพองเป็นขนมนางเล็ดใช่ไหมเป็นข้าวพองนั่นแหละ แล้วอันนี้ก็เป็น ปลาป่นใช่ไหมน้ำพริกปลาป่น น้ำพริกปลาย่างอะไรเงี้ยน้ำพริกปลาย่างนั่นแหละ มี3อย่าง ลักษณะคล้ายคล้ายพูดไปแล้ว คล้ายพูดไปแล้วทีนี้เรามาดูจำนวน จำนวนก็มี3อย่างอันนี้ก็มี3เราเห็นอยู่แล้วตั้งอยู่3อย่างมันมี3อย่างตั้งอยู่1 2 3ผ้าก็1 2 3ลักษณะคล้ายมีผ้าอยู่2 3กระปุกก็1 2 3ใช่ไหมเรียงกันอยู่ลักษณะเหมือน3แถว1 2 3 1 2 3 1 2 3แต่อันนี้ แปรรูปเขาแปรรูปแต่จำนวนในเนี้ยจำนวนนี้เราจะนับยากหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมี2สีเห็นไหม มันมี2สีทีนี้เรามาดูมาแยก ดูมาแยกในรูป ที่เขานำมาทำ อาจจะนับง่ายหน่อยอันนี้เป็นรูปจริงที่เอามาทำ เนาะ จำนวนเห็นไหมมันคนละสีเห็นไหม มันคนละสีมีจำนวนอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สีทองทองเนี่ยสีออกสีทองทองโทนทองทองเนี่ยมีอยู่10ชิ้น แล้วก็สี เหมือน ติดเทาๆอมม่วงใช่ไหมน่าจะเป็น ติดอมม่วงอัญชันสักหน่อยนึงเนี่ย1 2 3 4 5 6ตัวนี้มี6ชิ้น สีนี้มี6ชิ้น 6ชิ้นกับ10ชิ้นนะ เป็น16ชิ้นนะ พวกท่านนับดูดีๆแต่ผมเห็นเป็น16ชิ้น16ชิ้น มันคนละสีอยู่แล้ว16ชิ้นก็16นั่นแหละ16 106 16ลักษณะเหมือน16แน่นอนว่า16ก็ อาจจะมี6ได้ไหมมี16นั่นแหละอันนี้ในลักษณะจำนวนนะ จำนวนตรงนี้เป็น16เป็น16อะไรได้อยู่นะ แล้วมีอะไรอีก16ก็อะไรนะเมื่อกี้106ใช่ไหม พอ106เรามาดูตรงนี้ เห็นไหม เป็นแหม่งๆอยู่เห็นไหมดูเฉพาะกระปุก2อันนี้เห็นไหม ดูโซนสีแดงๆเนี่ยมันจะมีอยู่ในขอบๆเนี่ยเห็นไหม มันสีมันเขาเรียกว่าอะไรมันติด กลืนแดงมาหน่อยหนึ่งเห็นไหม60นี่ตรงฝากระปุกในลักษณะก็คล้ายอยู่เมื่อกี้พูดไป160เนี่ย106อ่ะเนี่ย คล้ายๆเรามองว่าคล้ายๆก่อนเรามองว่าคล้ายๆก่อน ประมาณนั้นประมาณนั้นนะที่เห็น ทีนี้ เรามาขยาย เรามาชี้ ให้มันละเอียดขึ้นมาอีก ให้ละเอียดขึ้นมาอีกตอนนี้ยังไม่ได้จับคู่นะ ตอนนี้ยังไม่ได้จับคู่ก็คือเอาให้ดูก่อนว่ามีตัวเลขอะไรมั่ง ให้ดูโซนนี้ก่อนที่ผมเห็นเป็นตัวเลขอยู่ดูโซนนี้นะ ดูโซนข้าวพอง3ถุงนี้นะ1 2 3มันจะมีลักษณะคล้ายๆตัวเลขหลอกตาอยู่ เห็นไหมตรงนี้เหมือนเลข3ไหม เมื่อกี้พูดไป3มันมีเหมือน3อยู่นะ แล้วก็มี ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเลข5นี่ตรงนี้เหมือนเลข5ชัดอยู่นะ5นะ5กับ3เนี่ยพูดบ่อยแล้วนะ แล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้ ตรงนี้ ดูไม่ออก ตรงนี้ดูไม่ออกแต่ที่จะชัดตรงนี้เห็น3ตรงนี้เห็น5 5ชัดมาก5ชัดมาก5ชัดมากเนาะ โอเค ไปอีก ถัดไปอีก ทีนี้เรามาดูโซนกระปุก ดูโซนกระปุก ชัดเลย พอขยายมาอย่างนี้เห็นชัดเลยเห็นกระปุกตัวแรกไหม เห็นเลข5ไหม ท่านพวกท่านเห็นเลข5หรือเปล่า มีอยู่นะ เห็นตรงนี้ไหม อันนี้เห็นเลข5อยู่แต่อีกเลขหนึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่จะเป็น <laughs> เนี่ยเลข5นั่นเห็นไหม เห็นเปล่า เนี่ยตรงเนี้ย เห็นเหมือนกันหมด <laughs> ไม่น่าพูดซ้ำๆเห็นแล้วชี้แล้วก็เห็นแล้วเนาะ เห็นแล้วตัวนี้ก็คล้ายๆอยู่เป็นลักษณะคล้ายๆกันเหมือนเลข5อันนี้ก็เหมือนเลข5นะ อันนี้เรียก กระปุก3วันเนี่ยตรงเนี้ย เห็นเหมือนกัน เห็นเหมือนกันแล้วก็มาอะไรอีกเลขอื่นเห็นไหม ก็ยังไม่เท่าไหร่นะก็ยัง ไม่นอนเอาลองขยับมานี่ขยับมาตรง ถาด ข้าวพองนี่ พอมาตรงถาดข้าวพอง มันก็จะเห็นตัวเลขอยู่ตัวนี้อีกนี่ขาวๆนี่ ขาวๆนะ อันนี้เป็นเลขข้างบนนี่เป็นเลข3ข้างล่างนี่เป็น115หรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวนะดูรูปอื่นสิ ดู15สิ ชุดที่15สิ ขยายแค่นี้พอ พอไหม เดี๋ยวดูขนาดถาด ขนมเลยนะ เนี่ยเมื่อกี้เห็นเป็น115ใช่ไหมพูดไป อันนี้ก็เห็นเป็น115นะ115เนี่ย ที่เห็นนี่นะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะเพราะว่ามันจะเล็ก แต่มันก็ปนอยู่เหมือนงวดที่แล้วไงที่อยู่ในกระปุกน้ำพริกอะ เราเห็นเป็นอะไร502 592อะไรนะ มันก็ได้อยู่นะทั้งบนทั้งล่างนะ เนี่ยตรงนี้ก็เห็นเป็น3อยู่ เห็นเป็น3อยู่นะ ตรงนี้เห็นพวกท่านดูดีๆเป็นตัวเลขอยู่ ในนี้แหละที่เห็นอยู่ประมาณนี้ เราดูก่อน ทีนี้ตรงกระปุก มันเลยไป ตรงกระปุกเห็นไหม มันก็มีแอบแอบอยู่ตรงนี้มีแอบแอบอยู่คล้ายๆ5อะไรเราก็เห็นอยู่เป็น5เป็น5อยู่นะ เนี่ยขาวๆมันจะขาวๆกลืนกันอยู่ตรงฝากระปุกเนี่ย ยี่ห้ออร่อยอะไรนี่แหละเนี่ยเห็นอยู่มันเห็นอยู่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าแฝง ที่ผมมองหาไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะแต่บอกว่าเป็นลักษณะเหมือนที่มันแฝงอยู่ ลักษณะเหมือนที่แฝงอยู่ ผมพูดอย่างนี้แหละแล้วก็มีไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมเหมือนเดิมไหม จุดนี้เห็นนี่ตรงนี้เป็นเลข5อยู่มันยังชัดอยู่เหมือนเดิมนะ ตรงมี5อะไรตรงนี้ชัดแต่ตรงนี้ก็เป็น3เป็น5แต่ตรงนี้กลางๆกับข้างๆนี่ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะแต่จำนวนก็เท่าเดิมแหละ16ชิ้นก็มี10กับ6ทันอยู่เนาะพวกท่านทันอยู่เนาะ ทันอยู่เอาลองขยับอีกนิดนึง เมื่อกี้ชุดที่15อันนี้14ไม่ค่อย ภาพมันจะ ติด จางๆมั่วๆไปสักหน่อยนึง แต่ก็ยังเห็นเน้นยังแนวอยู่ตรงนี้แหละเพราะท่านดู5ยังไง5ก็เห็นอยู่5เห็นอยู่นะ5เห็นอยู่ รูป ในเว็บไซต์รูปในเว็บไซต์นี่ผมไม่เห็นนะ รูปในเว็บไซต์นี่ไม่เห็นนะ แต่ว่า หันอย่างนี้ก็มองเห็นอยู่นะ ใช่ไหม รอบแรกที่เอาให้ดูบอกว่าเป็นเหมือน0แล้วเป็นเหมือน5ใช่ไหม ก็แต่ไม่มีใครชอบหรอกแต่คนส่วนมากก็จะไปชอบ85คนส่วนมากก็จะไปชอบ85ตามกระแสเนาะแต่ไม่เป็นไรเราของผมอ่ะผมดูที่ตรงนี้แหละ ส่วนตามกระแสเราก็ฟังหูไว้หูเราก็ดูเราก็ ไอชอบอะไรก็เก็บก็จดไว้ เป็นแนวทางหลากหลายทางไป แต่ผมมองเห็นเป็นตรงนี้ เห็นเป็นตรงนี้เป็นสีขาวๆลางๆตรงนี้เป็นเห็นไหมเป็นเหมือน51ได้ยังไงนี่แหละ ใช่ไหมขาวๆตรงนี้เนี่ยเป็น5แล้วก็1เพราะท่านจำได้ไหมล่ะงวดก่อนนู้นที่มันข้ามมาอะไรมันออก24ใช่ไหม24กับ26มันข้าม25พอถัดมางวดเมื่อกี้มันก็มาออก25 52น่ะ เห็นไหม งวดเมื่อกี้น่ะ50กับ52มันข้ามอะไรมา มันข้าม51มา มันข้าม51มา งวดนี้เราก็ต้องตาม51เนี่ยเห็นไหมเห็น51ไหมชอบไหม เนี่ยสีขาวๆเนี่ย คล้ายๆอยู่นะคล้ายๆอยู่แต่ผมว่าติด51ไว้ชุดเดียว ชุดเดียวชุดหนึ่งก่อนเพิ่มมา51ติด51มา โอเคไหม โอเคเนาะ อันนี้ก็ กี่นาทีแล้วเนี่ย10 กว่านาทีแต่ว่ามันจะได้รายละเอียดเนาะ ก็ ส่วนลายเซ็น ลายเซ็นงวดที่แล้วดูเหมือนมี8นะก็มี8จริงๆด้วยเห็นไหม แต่งวดนี้มี ของสลากปกติก็มีแอบ เหมือนอะไร แอบเหมือนเล็กๆอยู่เห็นไหมแอบเหมือน8อยู่เหมือนไหม ไม่รู้เหมือนกันเพราะท่านพิจารณาดูตรงนี้แหละแต่กระสุนมันเรียวๆก็มีศูนย์เรียกอะไร เนี่ย เป็นเหมือนคล้ายศูนย์อยู่นะที่เป็นเส้นๆอยู่เหมือนดาวเสาร์นี่อยู่4เส้นนะ4หรือ5 1 2 3 4 5นี่เป็นกลมๆซ้อนกันอยู่นี่เห็นไหม กลมๆซ้อนกันอยู่5เส้นเนี่ย แต่เป็นเรียวๆเป็นเรียวๆเหมือนไข่ งูสักอย่างหนึ่งแหละ ลักษณะเหมือนนอนอยู่เห็นไหมนี่ซ้อนกันอยู่นะ สีฟ้าเส้นสีฟ้านี่1 2 3 4 5 5เส้น เป็นกลมๆอยู่ก็เหมือนศูนย์อยู่ ก็น่าจะมีศูนย์แหละน่าจะมีศูนย์พวกเราเห็นศูนย์อยู่เนาะ เห็นศูนย์อยู่แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีก ชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยเบื้องบ้านโคกสลุงจังหวัดลพบุรี008เอ้ย088 880อันนี้คงเดิมเนาะ แล้วก็มี ตรงนี้เป็น06ใช่ไหม106 16แล้วก็มี51 51ใช่ไหมแล้วก็มีอะไรอีกมี3 3 5ใช่ไหมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันอะไรตรงกลางตรงนี้กั้นตรงกลางระหว่าง3กับ5เนี่ยนะแต่5เนี่ยตรงนี้มัน5นะ ยังไงก็5เพราะว่า5เห็นเยอะมากเห็น5 5 5 5 5ตรงนี้ก็เห็น115ตรงนี้เป็น115แล้วก็3อะไรไม่รู้โซนข้างบนนี่แต่ข้างล่างเนี่ยเป็น115เรียงอยู่นี่ โอเคเนาะทันเนาะ เนี่ย115115แต่อันเนี้ย3อะไรไม่รู้ข้างบนโซนข้างบน ดูทิศทางก่อนเพราะท่านดูทิศทางว่าจะไปทางไหน จะไปทางไหน ตรงนี้5ชัดเจนอันนี้5ตรงนี้3ตรงนี้5แต่อันนี้ไม่รู้เพราะท่านดูดีๆ พิจารณาดู แล้วไอ้พวกนี้ล่ะมีตัวเลขไหม ไม่รู้ตรงตัวหนังสือยี่ห้ออะไรอร่อยใช่ไหม อร่อยเนี่ยมันมีเป็นเหมือนเลขอะไรเนี่ย095หรือแบบอะไรเนี่ยเห็นไหมคือจะเป็นขาวๆครับ ถ้าเป็นตัวเลขดำๆนะมันมี1 1แล้วก็มีอะไรไม่รู้เนี่ย เห็นไหมน่ะ เนี่ยเรามองไปให้มันเหมือนตัวเลขมันเป็นตัวเลขเราก็มองไปเนี่ยมันคล้ายๆอยู่ เห็นว่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ใส่รายละเอียดนะแล้วค่อยตัดสินใจรวบ ก็คือสเต็ปมันจะอยู่ด้วยกันออกด้วยกันอยู่ติดกันออกติดกันอยู่ด้วยกันออกด้วยกันอยู่ติดกันออกติดกันเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเห็นไหม เห็น3แต่3อะไรไม่รู้ตรงนี้เป็น5แต่3ไอ้จุดตรงกลางเลย385หรืออะไรเนี่ย ใช่ไหม เนี่ย ว่าพวกท่านดูดีๆ แต่ว่าแต่ละชุดมันจะเห็นไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่ามันจะมีตัวเลขคล้ายๆกันเพราะว่าสีมันจะมีชุดที่ชัด บางชุดไม่ชัดในปกสลากเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการพิมพ์ มันขึ้นอยู่กับการพิมพ์แต่ว่าที่เห็นเนี่ยมันถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแนวเดียวกันหมดนั่นแหละถ้าเห็น3เนี่ยมันก็จะมี3นั่นแหละ โอเคไหมเนี่ยก็3ก็เห็นอยู่เนี่ย3กับตรงนี้5แต่ตรงนี้เลขอะไรไม่รู้ตรงกลาง อยู่ประมาณนี้ถ้าอยู่ด้วยกันก็ออกด้วยกันอยู่ติดกันก็ออกติดกันก็เป็นโซนเป็นโทนเป็นกลุ่มของมัน ถ้าใหญ่ๆก็จะใหญ่ๆเป็นโทนเดียวกันถ้าเล็กๆก็จะออกเล็กๆด้วยกัน ประมาณนี้ โอเคเนาะ รายละเอียดพอประมาณรายละเอียดเยอะแล้วรายละเอียดเยอะแล้วเนาะ ก็ได้กลุ่มตัวเลขของสลากปกติ อันนี้ก็ 17-18 นาทีแล้วชุดแรกก็พูดไปแล้ว088 880แล้วก็มี05มี15 115 16อะไรนะ16 106อะไรเนี่ย ตรงนี้ มีเหมือน0 0เรียงกันเป็นซ้อนๆอยู่เลยเหมือนไล่เส้นนะ5เส้นตรงนี้เป็น0ตรงนี้ก็ อะไรนะ35 51ก็ตรงนี้ก็เป็นตัวเลขที่เห็นเป็นตัวเลขคล้ายๆกันอยู่โซนตัวเลขคล้ายๆกันเลย โอเคเนาะ โอเคพอประมาณสำหรับสลากปกติ สำหรับ สลากปกติก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนฝากไว้แค่นี้ก่อนสำหรับการกุศลการกุศลก็ มีมาแล้วล่ะในรูปในเว็บไซต์ก็มีมาแล้วเดี๋ยวผมเอามาแปะให้อีกคลิปหนึ่งโอเค ก็หวังว่าพวกเราจะโชคดีในงวดนี้คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ